เมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา ที่โรงแรมเดอะเวสตินสิเหร่เบย์รีสอร์ทแอนด์สปาภูเก็ต นางสาวอโนมาวงษ์ใหญ่ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ต พร้อมด้วยนายกวีตันสุคตานนท์ รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต และประธานชมรมจักรยานภูเก็ต นายอรุณ โสฬส นายกเทศมนตรีตำบลราไวย์ ร่วมกันแถลงข่าวการจัดกิจกรรม ปั่นกันหรอยปั่นกันหลาว To Phuket Cycling Fest 2015 โดยมีผู้สนับสนุน ประชาชน และผู้สื่อข่าวเข้ารับฟังจำนวนมาก โดยการจัดกิจกรรมปั่นกันหรอยปั่นกันหลาว To Phuket Cycling Fest 2015 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 28-29 มีนาคมนี้ ณ สวนสาธารณะสะพานหิน เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ด้วยจักรยานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เป็นการกระตุ้นให้เกิดเส้นทางปั่นใหม่ๆ ให้กับนักท่องเที่ยว และผู้ที่ชื่นชอบการปั่นจักรยาน ได้สัมผัสกับบรรยากาศ พร้อมดูแลสุขภาพเพิ่มมากขึ้น ซึ่งกิจกรรมแบ่งออกเป็น 2 กิจกรรมด้วยกัน โดยกิจกรรมแรกเป็นการปั่นจักรยานท่องเที่ยว ไม่มีการแข่งขัน และไม่จำกัดประเภทของจักรยาน ระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตร โดยจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นที่สะพานหิน และสิ้นสุดที่ปลายแหลมพรหมเทพ ซึ่งจัดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ 29 มีนาคมนี้ ส่วนกิจกรรมที่ 2 เป็นการจัดมหกรรมเทศกาลจักรยานประจำปี พบกับกิจกรรมการออกร้านจักรยานหลากหลายรูปแบบ มีการจัดเวทีการแสดง การเสวนาเกี่ยวกับภูเก็ตเมืองจักรยาน โชว์จักรยานสะสม จักรยานมือสอง อุปกรณ์เสริมสำหรับนักปั่น รวมทั้งการออกร้านอาหาร เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับนักกีฬา ดนตรีแจ๊สและอะคูสติก หนังกลางแปลง ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับจักรยาน และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 และ 29 มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา และสำหรับผู้ที่สนใจจะสมัครการร่วมปั่นจักรยานจำนวน 350 บาท โดยผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาถนนพังงาภูเก็ต เลขที่บัญชี 823-203-8974 ชื่อบัญชี นางสาวชื่นชนกวัยวุฒิ พร้อมแจ้งชื่อและเบอร์โทรศัพท์ และหลักฐานการโอนมาที่ phuketcyclingfest@outlook.co.th เพื่อรับการยืนยันการสมัคร และหลักฐานในการแสดงเพื่อรับเสื้อและเหรียญ สามารถติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการสมัครได้ที่ 081-719-0605 หรือติดต่อผ่านทางเว็บไซต์ www.phuketcyclingfest.com